คุณคิดว่าเงิน 1 ล้านบาทคุณจะได้จริงไหม ต้องสมัครยังไง โดยที่ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตก็สมัครได้ณวันนี้เราจะพาไปดูสินเชื่อพลัสที่ต้องบอกก่อนว่าเขาอนุมัติได้ไว คุณเองก็กดเงินใช้กันได้จริง อย่ากดข้ามเด็ดขาดนะ เพราะนี่อาจจะเป็นวิธีเดียวที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้ คุณน่าจะเคยเจอปัญหาเหล่านี้นะ ต้องการซื้อของเข้าบ้านแต่ว่าหมุนเงินไม่ทัน ต้องจ่ายค่าเทอมลูก แต่ว่าเงินเดือนก็ไม่พอ หรือรถเสียกระทันหันก็ไม่มีเงินซ่อม คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม คอมเมนต์เลยว่าเคย เพราะนี่จะเป็นวิดีโอที่คุณจะต้องดู เอาล่ะ โอเค ทีนี้คุณมาดูของจริงกับ 3 สินเชื่อพลัสที่อนุมัติไวกดเงินสดใช้ได้ทันที พลัสตัวที่ 1 UMake Cash Card หรือว่าบัตรกดเงินสด UMake Plus เงินด่วนที่คุณไม่ต้องค้ำบัตร UMake Plus เนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี เป็นทางเลือกที่ทันสมัยสะดวกปลอดภัย และเดี๋ยวนี้ก็เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์แล้วนะ ไม่ต้องพกบัตรแข็งๆให้มันกลัวหายอีกต่อไป คุณสามารถทำผ่าน UMake Plus Application ได้เลย ก็จะเหมาะสำหรับใครที่อยากจะมีเงินสำรองไว้ใช้ เวลาที่คุณมีเรื่องหรือว่ามีค่าใช้จ่ายจำเป็น สมัครออนไลน์ก็สมัครง่าย ขอคนที่มีรายได้ประจำ 7,000 บาทขึ้นไป อายุตั้งแต่ 20 ถึง 55 ปี อนุมัติเนี่ยภายใน 3-5 วันทำการ หลังจากที่คุณส่งเอกสารครบ หรือบางคนอาจจะรอนานหลายสัปดาห์ก็มีนะ แต่ถ้าเกิดว่ารอได้ก็ถือว่าคุ้มมากๆ พลัสตัวที่ 2 UOB Cash Plus ก็จะให้เงิน 1 ล้านบาทกับคุณจริงหรือไม่ แล้วจะต้องสมัครยังไง ถ้าเกิดคุณต้องการวงเงินเยอะๆ สูงๆแบบนี้ ตัวนี้ถือว่าเด็ดสำหรับคุณ เพราะว่าสูงสุดให้ได้ถึง 2 ล้านบาท ก็จะเหมาะกับใครที่มีเงินเดือนสัก 15,000 บาทขึ้นไป ซึ่งไม่เพียงแค่คุณจะกดเงินสดไปใช้ได้ ตัวนี้ยังให้คุณผ่อนสินค้า 0% ก็ยังได้ ตัวนี้อนุมัติผลทันทีภายในไม่เกิน 30 นาที สมัครออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ของธนาคารได้เลย หากคุณไม่ได้มีรายได้ประจำ คุณก็สามารถจะกู้เงินล้านกับเขาได้นะ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องมีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไป และ plus ตัวสุดท้าย First Choice Play Plus ไม่มีบัตรก็กดเงินสดได้ ไม่มีบัตรก็ผ่อนได้ 2 ฟีเจอร์ครบๆแห่งมิติของการยืมเงินออนไลน์ ก็จะเหมาะกับใครที่อยากจะผ่อนของแล้วก็ไม่ได้มีบัตรเครดิต หรือไม่อยากจะใช้บัตรเครดิต อยากจะกดเงินก็ไม่อยากจะมีบัตรแข็งๆพกเอาไว้ ซึ่งตัวนี้เหมาะกับทุกคนทุกอาชีพ อายุตั้งแต่ 20 ถึง 55 ปี หากคุณมีรายได้ประจำก็ 10,000 บาท ถ้าไม่มีรายได้ประจำก็ต้องมีเงินหมุนเวียนในธนาคารเดือนละ 25,000 บาท ตัวนี้ก็สมัครง่ายมากนะ สมัครผ่านแอป YouTube นี่แหละ ไม่ต้องใช้เอกสารแสดงรายได้ด้วย ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเลย แล้วก็รู้ผลเร็วภายใน 30 นาที หรืออย่างช้าก็ไม่เกิน 1 วัน ลองนึกภาพตามง่ายๆ สมมุติว่าคุณเป็นพนักงานทั่วไป แล้วคุณเองเนี่ยอาจจะมีอาชีพเสริมเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว ต้องการที่จะสต็อกของเพิ่ม แต่ว่าเงินคุณไม่พอ คุณก็เลยไปสมัคร First Choice Play Plus พอสมัครปั๊บอนุมัติปุ๊บคุณก็กดเงินออกมาใช้ได้เลย หรือไม่ก็เอาไปผ่อนของก็ได้ หรือคุณอยากจะได้เงินก้อน อันนี้คุณก็ต้องสมัครเป็น UOB Cash Plus นะ เพราะว่าตัวนี้จะให้คุณยืมเงินได้สูงสุดถึง 2 ล้านบาท และถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้เงินสดอย่างเดียว ใช้ไม่มาก ก็สมัครเป็น UME Cash Card หรือว่า UME Plus นั่นแหละ สมัครปุ๊บผ่านปั๊บก็กดเงินใช้กันได้เลย เอาเป็นว่าสรุปสั้นๆ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเงินด่วนเนี่ย First Choice Play Plus ตอบโจทย์นะเพราะมันง่ายและก็เร็ว ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว คุณสามารถผ่อนของได้กดเงินสดได้ ส่วน UOB Cash Plus ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะได้วงเงินเยอะๆ ตัวนี้ก็อนุมัติได้เร็วนะ สามารถจะผ่อนของได้กดเงินสดได้ด้วย และในส่วน UME Plus อันนี้ไม่เร็ว รอการพิจารณานะ แล้วก็กดเงินสดได้อย่างเดียวด้วย